คลื่นลมชีวิตตอนที่หนึ่ง จุดจบและการเดินทางการเดินทาง ชีวิตของกฤษชายหนุ่มวัยสามสิบสองเปรียบดังเครื่องจักรที่ทำงานอย่างเที่ยงตรงเขาไม่เคยอู้ไม่เคยหลบเลี่ยงจนกระทั่งวันหนึ่งระบบทุกอย่างก็พังทลาย
อะไรกัน อะไร
ไปกันดีกว่าอย่าอยู่ตรงนี้เลยเธอ
สมบัติถอยไป เครื่องวัดความดันมันเสียเครื่องกำลังจะระเบิดแล้ว
เฮ้ย กริด นายพูดอะไรของนายฉันเพิ่งจะตรวจเช็คไปเอง ไม่มีอะไรเสียหรอก
จริงๆท่อเครื่องวัดมันตันแน่ๆถังพักมันกำลังจะระเบิดเชื่อฉันเถอะตอนนี้มันเสียรูปแล้วไปเร็ว
ซ้ายเอสีซีจากไปตามทิศทางนี้ ซ้าย เอไปซ้ายสีไปขวา ซีตั้งก๊อกฉีดนะเราได้ยินคำสั่งแล้วเร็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 วทุกคนเร็ว เร็ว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 แรงน้ำมันด้วย เออไม่อีก ไปแล้ว
ยุทธภูมิศูนย์หนึ่งจากเมฆเมฆาเปลี่ยน
เมฆเมฆายุทธภูมิศูนย์หนึ่ง
เหตุเพลิงไหม้โรงงานตอนนี้ควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วเปลี่ยน
รับทราบเหตุเพลิงไหม้โรงงานควบคุมเพลิงไว้ได้แล้ว
หลังจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทำงานอย่างเฉียบขาดรวดเร็วเพลิงก็สงบลงโชคดีพนักงานส่วนใหญ่ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก แต่ความเสียหายกับระบบการผลิตก็มีพอสมควร ผู้จัดการโรงงานเรียกประชุมฝ่ายช่างในทันที
ไอ้กริดแกทำอะไรลงไป เห็นไหมบริษัทเสียหายเท่าไหร่ ผมเตือนแล้วครับ ว่าระบบควบคุมมันเสียแต่ไม่มีใครฟังผมเลย ไม่ต้องมาแก้ตัวแกมีปัญหาเรื่องการเข้ากับคนอื่นมาตั้งนานแล้ว แกมันตัวปัญหา ฉันไล่แกออก
วิชัยเพื่อนสนิทของกฤษที่เพิ่งเข้ามาถึงห้องประชุม ไม่สามารถช่วยอธิบายอะไรได้เลย ทั้งที่เขาก็มีส่วนต้องรับผิดชอบในอุบัติเหตุครั้งนี้
โธ่กฤษเอ้ย ฉันช่วยอะไรแกไม่ได้จริงๆว่ะ เดี๋ยวฉันจะพลอยเดือดร้อนไปด้วย
เงิน ที่แลกมาด้วยการถูกใส่ร้าย มันมีค่าตรงไหนกันวะ จะเอาไปให้แม่ก็อายแม่เสียจริง เพราะเงินนี้เราไม่อยากได้มันเลย เราไม่ผิด
ด้วยเงินชดเชยที่มากมาย แต่แลกมาด้วยบาดแผลในใจและความอับอาย เขาตัดสินใจไม่กลับบ้าน ไม่ติดต่อใคร เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่ไหนก็ได้ ที่ไกลจากเรื่องราวอันแสนเจ็บปวดนี้ และแล้วการเดินทางก็เริ่มขึ้น เขาใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายไปเรื่อยๆ จนถึงท่าเรือระนอง เขาได้พบกับคุณชายประสาน ผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาล
พี่ ผมเห็นพี่ซ่อมมันหลายวันแล้วนะครับ
เออ เครื่องยนต์มันเจ๊ง ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว อีกแค่วันเดียวคุณชายประสานก็ต้องออกเรือแล้วด้วย ครั้งก่อนก็ยังพอไปพอมาได้ แต่ครั้งนี้ไม่ยอมติดเลย
ให้ผมลองดูไหมครับ ผมพอรู้จักระบบเรือรุ่นนี้อยู่ ส่วนมากไม่ค่อยเป็นที่เครื่องยนต์หรอกครับ ผมว่าระบบควบคุมเครื่องมันอาจจะรวนก็ได้ครับ
เออ ลองดู ถ้าเอ็งว่าเครื่องมันไม่เป็นไร แล้วมันจะเป็นกับตรงไหนวะ
พี่ครับ ดันก้านคันเร่งให้สุดครับ
สุดแล้วไอ้หนุ่ม
ดันกลับที่เก่า
กลับที่เดิมแล้ว
เอาสตาร์ทเครื่อง พอ ดูที่เกจวัดแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง อ่านได้เท่าไหร่ครับ
เกือบสามบาร์
เอาทำแบบเดิมอีกครั้งครับ ดันสุด
ดันสุด
ดึงกลับ
ดึงกลับ
สตาร์ทเครื่อง
สตาร์ทเครื่อง โอ้โห ไอ้หนุ่ม เอ็งมันเด็ดดวงวะ
ตัววาล์วสมดุลน้ำมันมันเสียครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ผมแก้ไขไว้ แต่ก็คงใช้ได้ไม่นานหรอก ถ้ายังไม่เปลี่ยน ต้องทำแบบนี้ทุกครั้งเวลาติดเครื่องครับ
ช่าง เข้าเมืองไปซื้อมาเปลี่ยนเลย ป่านนี้แล้ว กว่าจะถึงตัวเมือง เกรงว่าร้านอะไรจะปิดหมดแล้วสิครับคุณชาย พรุ่งนี้ต้องกลับเกาะแต่เช้าด้วย ไม่งั้นตอนเย็นบนเกาะ ไม่มีไฟฟ้าใช้แน่
คุณชายประสานครุ่นคิดอย่างหนัก จะซ่อมเรือให้สมบูรณ์ คนบนเกาะก็จะลำบาก เพราะน้ำมันเครื่องปั่นไฟใกล้จะหมดแล้ว แต่ถ้าปล่อยไว้ หากเรือเสียอีกก็คงจะยิ่งแย่กันไปใหญ่
นายเป็นใคร แล้วกำลังจะไปไหน
ผมชื่อกฤษครับ ก็เดินทางไปเรื่อยเปื่อย ไม่ได้มีจุดหมายอะไรหรอกครับ
ดีเลย ถ้านายยังว่างงาน ไปอยู่ที่เกาะกับฉันไหม เกาะของฉันกำลังต้องการคนเก่งๆอย่างนายพอดี หรือหากนายไปอยู่แล้วไม่ชอบใจยังไง อาทิตย์หน้า เรือฉันก็จะกลับมาซื้อเสบียงอีก ค่อยมาส่งนายก็ได้ ว่าไงพ่อหนุ่ม
คือครับ ถือว่าได้ไปพักผ่อนครับ
และแล้วกริดก็ได้ตัดสินใจที่จะขึ้นเรือลำนั้นไป สู่ดินแดนที่ไม่คุ้นเคย ที่ที่เขาหวังว่าจะทำให้ลืมเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตตอนนี้ ส่วนคุณชายประสาน ดีใจที่จะได้ช่างซ่อมเรือที่เก่งกาจจนลืมกฎของเกาะอย่างหนึ่งไปเสียสนิท